สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หนึ่ง
เลย
หนึ่ง
หนูรอรับน้องเหรอลูก
สองสาม
เอ้ย
โอ้ยตาย
อุ้ยอุ้ย มันได้
โอ้โอ้โอ้
มันได้กัน
เอา
ทำทีที นี่
เอ้าทำไมไม่ลงมาล่ะครับ
ลงแม่ลงแม่
ทำไมไม่ลงมาล่ะครับ
อยากปีน
เอาเอาอันนี้เอา
เจ้าของน่ะมันจะปีเดียวหนึ่งก็จะเป็นกาวแก เอาลงสนามปีนเอา
อะ ดอกไม้
ขอบคุณค่
ไป
ดอกไม้มันหลุดอ่ะเอาไปทิ้ง
ะ
ไป
เฮ้ยมันหนูไปทิ้งข้างบนแล้วเขาเอามันลอยฟ้าให้
เตะบอลแล้วค่ะ พี่ลิตาชวนน้องเตะบอลค่ะ
มันเมิน
เอาเกียวเอาเกียวมันนี่แล้ว
ไป
แล้วก็แล้วก็
ไปเหยียบมันเมินปากขาด
ต้องต้องต้องบึง
เออ
บึง
ไป
บึง
ไปเร็ว
มาเร็วเร็วบึนบึน ขึ้นนะขึ้นนะ ขึ้นเองลงเองเก่งคัก
นี่นี่ประจอยมาทายนี่ลง อ่ะ แมนเอาเนี่ยมาจับนี่นะ
เอาแก้ว มาแล้ว
มันลงทางตาล่ะ ขึ้นขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
นั่นเนอะ
อ่ะมาจับน้อง
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นแล้ว
เอา
ขึ้นเลยขึ้นจะไป ไปรอรับนะ
ไป
หนูรอรับนะคะเกียวป้าจ๋าหนูจะรอรับน้องเกียว โอ้ยนี่ นี่ โอ้ยจะได้อุ้มน้องว่าเปล่าอ่ะ ลงมาเลย มาเลย อ้าว นี่นะ อุ้ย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 พี่ดูนี่ เอาวันนี้ออกก่อน
มวนให้เด้น่ะ เออ
เล่นด้วย เอาพี่เล่นก่อน วิ่งต้นไม้ใหญ่ตลอดเอามาสิ่งสิ
อะไรเอามาสิ
น่ารักมาก เราต้องถอยพี่นะถ้าถอยนะ หนึ่งสองกระจายปู กระจายปู กระจายปู
คุณยายภูขาดูพี่ลิตาหน่อยค่ะ
กระจายปูมานี่กระจายปูกระจายมานี่
ฮะ นี่หยัง จักแล้วมันมาเหมือนนี้เด้ล่ะ
กระจายปูมาดิ กระจายปูมาดิ กระจายปูมาดิ
โทรศัพท์อยู่พุ่นแล้ว หวานบ่นี่ล่ะ ไปเลย
กูแบบแล้ว
ไปเลย
อ่ะเกียวถึงถึงข้าวเกียวแล้วถึงตาเกียวแล้วอื
โอ้
ม
เอา เอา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 
เอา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  บักหลา
เอาเพิ่งไหวนะ ว่าหายไหวเข้า
หน่อยๆนี่ก็บ่ยอมเด้นี่
หัว
ขี้ดื้อ ขี้ดื้อไง ขี้ดื้อไงต้องต้องต้อง ขี้ดื้อ
นี่มันยางมิน
นั่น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 
นี่มันยางมิน
ยางไว้คือหยังนี่ ยางไว้คือหยังนี่ พุ่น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 
เอ๋ ลงทางหลังเอาดากลงเอาดากลง เอาดากลง เออลงลง
ลงบ่เป็น
อัน
ลงทั้งหน้ามันสิลงได้บักละ คือหอมแท้
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ